สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้กสิมาแนะนำการปักชำต้นสนสีฟ้า แบบควบแน่นเด้อค่ะเด้อ กิ่งที่นำมาปักชำมื้อนี้ก็สิได้มาจาก กิ่งที่เหลือจากการตัดแต่ง แม่ก็สิบ่ทิ้งเด้อค่ะ แม่ก็เอาแช่น้ำยาเร่งรากไว้ น้ำยาเร่งรากก็คือเก่านั่นแหละค่ะ ก่อนก็มีดังนี้ ขวดค่ะขวดขวดน้ำเปล่าที่ใส่แล้วเราก็บ่ทิ้งเราก็เก็บมาใส่ให้เกิดประโยชน์ ไปกับ กรรไกร เทปกาวเทปใส เทปใสเด้อค่ะเด้อ หินภูเขาไฟ ทราย อันนี้ก็ดินญี่ปุ่น แม่ใส่แค่สามอย่างนี่ก็พอแล้วก็ใส่น้ำฝนคือเก่าล่ะค่ะ อ่าวันนี้เฮาก็มาเบิ่งวิธีการทำเด้อค่ะเด้อ อันดับแรก ใส่ หินภูเขาไฟ ลงไป อ่ะใส่ลงไป หินภูเขาไฟเฮาใส่ประมาณเส้นหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ประโยชน์ของมันก็คือดูดซับน้ำไว้ อ่ะแบบนี้ น้ำฝนนะคะเด้อใส่น้ำฝน เทลงไป ใส่น้ำฝนเทลง พอท่วมหินภูเขาไฟหน่อยนึงค่ะ อ่ะต่อไปก็ ทราย อ่ะเติมทรายลงไปค่ะ ทรายธรรมดาเฮานี่ละปนหินแหน่ก็สร้างมันบ่เป็นหยัง ทรายก็ใส่ลงไปประมาณ แม่ใส่นี่ประมาณสี่เซนละค่ะ ใส่สี่เซน เติมลงไปอีกจักหน่อยก่อน อ่าเรียบร้อยแล้ว ก็สิใส่ ดินญี่ปุ่นลงไป แล้วก็ หินภูเขาไฟอีกหน่อยนึง อ่ะใส่ลงไป หน่อยนึง แล้วก็ต่อไปก็เติมน้ำคือเก่าละค่ะ ก็ชุ่ม เกลี่ยให้มันอันนั้นก่อนเสมอก่อนค่ะ สะดวก เพื่อมันจะได้มี ความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับคือต้องอ่ะเขาเสียบให้มันอยู่ อ่ะต่อไป ก็ใส่กิ่งนี่แหละค่ะกิ่งที่เตรียมไว้ จุ่มน้ำยาไว้แล้วค่ะประมาณสิบห้านาทีคือเก่า เสียบลงไป ง่ายๆค่ะเสียบตรงๆ เสียบการเสียบนี่ก็บ่ต้องใส่ ไม่ใส่หยังหรอกค่ะบ่ใส่อุปกรณ์หยังหรอก เสียบลงไปเลยค่ะเสียบมันตรง มันแน่น อ่าเสียบแล้ว เอากับน้ำมา ใส่ขวดมาปิด ปิด ปิดบัดที่นี่ย่านมันบ่แน่นนะคะย่านมันบ่อยู่ดีปานใด อากาศเข้าดี แม่ก็สิใส่เทปใสล่ะค่ะ ทำนี้เก่ามันแน่น ทำจักรอบสองรอบเลยค่ะเด้ออ่า แล้วใส่กรรไกรตัด แค่นี้แหละค่ะ บัดที่นี่เฮา การดูแลรักษาเฮาก็ง่ายง่าย เฮาก็ มันมาเมืองเอา พอดินเฮาหัวดินแห้งเฮาก็เปิดฝา เติมน้ำลงไป เป็นวิธีทำที่ง่ายมากแม่ว่ามันประหยัด ง่าย ทีนี้ทิ้งไว้กับประมาณ เดือนหนึ่งคือเก่าละค่ะห้าก็สิเริ่มออก แต่ว่ายังนำไปปลูกบ่ได้ค่ะ ประมาณสองเดือน เราก็สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ ไปใส่กระถาง ขยายพันธุ์ได้ต่อไป อ่ะ มื้อนี้ก็ ก็คือก็สิมีแค่นี้แหละค่ะง่ายๆ เพาะง่ายๆแบบง่ายแบบประหยัดรวดเร็ว อ่ะ ก่อนที่จากกันมื้อนี้ก็ เอ้า อยากให้มาเบิ่งต้นอันนี้ค่ะ อันนี้ต้นอะโวคาโดเด้อค่ะเด้อ มีคนถามเข้ามาหลายว่าต้นนี้คือต้นหยัง อันนี้คืออะโวคาโดค่ะอะโวคาโด แม่ซื้อมากินแล้ว แม่ก็อ้าวอยากเพาะเมืองนะว่ะ แม่ก็ลองมาเพาะเมือง เพาะเมืองแล้วเออเกิดอีหลีอ่ะ คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าก็สินำมาแนะนำอีกละอะโวคาโดแต่คลิปนี้ ก็พอไปแค่นี้ก็หวังว่าการ ปักชำแบบควบแน่นนี่ก็คือสิเกิดประโยชน์แก่พี่แก่น้อง แก่ผู้ที่สนใจ แล้วก็สามารถนำไปใช้ต่อไปได้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ